ขอบคุณมากๆเลยนะคะออเดอร์สั่งตัดกระโปรงในวันนี้คุณลูกค้าค่ะวันนี้คุณลูกค้านะคะ เลือกเป็นผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องกัดลาย แล้วก็เป็นงานผ้าฝ้ายดักแด้สีดำด้วยนะคะ ตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าค่ะกระโปรงไซส์ใหญ่พิเศษแบบนี้ คุณลูกค้าบอกว่าชอบแบบให้บานแบบเยอะๆเลยใช่ไหมดังนั้นค่ะ คุณลูกค้าต้องใช้ผ้า2ผืน ดังนั้นค่ะ คุณลูกค้าต้องใช้ผ้า2ผืนถึงจะแบบว่าบานได้แบบว่าจุใจนะคะ แบบว่าคุณลูกค้าชอบมาก <laughs> คุณลูกค้าชอบมากๆเลยนะคะ บอกว่าตัดเป็นนะคุณลูกค้าจ๋าใส่เอวยางยืดเนาะใส่เอวยางยืดแล้วเจาะกระเป๋าให้ด้วยอีก2ข้างทั้ง2ข้างเลยเนาะเจาะกระเป๋าให้ด้วยทั้ง2ข้างแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้านะคะ รอบเอวก่อนยืดอยู่ที่ 40 นิ้ว คุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะ รอบเอวอ่ะ40 นิ้วใช่ไหมทีนี้ว่าเวลาเราตัดนะคะ เราตัดกระโปรงแบบนี้ค่ะ ที่เป็นเอวยางยืดก่อนยืดนะคะ อยู่ที่ 34 นิ้ว ก่อนยืดอยู่ที่ 34 นิ้วแบบนี้ แล้วมีกระเป๋านะคะ เจาะ2ใบใช่ไหมแล้วคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบว่าที่แบบบานมากๆนะคะ แบบบานแบบเจ้าหญิงเลยใช่ไหมบานแบบเจ้าหญิงเลยก็คือแบบบานอย่างนี้เลยนะคุณลูกค้าคะก็คือ1ผืนน่ะก็คือแผ่นหน้า แล้วก็คือผ้าอีก1ผืนน่ะก็คือเป็นแผ่นหลังตรงนี้นะคะ คุณลูกค้านะก็คือแบบบานได้ใจมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้คุณลูกค้านะคะ มาสั่งทำมาสั่งตัดนะคะ อยู่ที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดคุณพี่จ๋าคุณลูกค้าสามารถนะคะ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 วันนี้นะคะ ถ้าใช้ผ้า 2 ชิ้นจัดโปรสุดพิเศษให้ 1,590 บาท 1,590 บาท วันนี้คุณลูกค้าสั่งตัดทั้งหมด 3 ตัวค่ะ คุณลูกค้าสั่งตัดทั้งหมด 3 ตัวตัดเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมด ตัดเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมด คุณลูกค้าค่ะอีก 1 ตัวตรงนี้นะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มดอกจานหรือว่านะคะ สีส้มดอกทองกวาวนั่นเองสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดได้นะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ รอบเอวเท่าไหร่นุ่มหรอนุ่มรอบเอว30ค่ะถ้านุ่มตัดหรอนุ่มก็จะตัดก่อนยืดใช่ไหมเอวรอบเอวก่อนยืดนุ่มก็จะตัดอยู่ที่24 นิ้วใช่ไหมนะคะ แล้วก็ความยาวของกระโปรงนุ่มก็จะตัดสุดผ้าเลย แล้วนุ่มใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียวก็พอเพราะว่านุ่มก็จะแบบบานแต่ก็บานพอประมาณเนาะแต่ถ้าอยากได้บานมากๆนะคะ เหมือนคุณลูกค้าท่านนี้คุณลูกค้าต้องใช้ผ้าทั้งหมด2ชิ้น ถึงจะแบบบานอลังการได้แบบสุดๆเลยบานจริงๆนะแบบว่าสวยอะแบบตัดออกมาแล้วก็สวย เพราะว่าคุณลูกค้าต้องการแบบนี้นะคุณลูกค้าต้องการแบบนี้จริงๆนะคะสวยเนาะแล้วก็นำผ้านะคะ ในส่วนของเขาเองเนี่ยไปทำกระเป๋า นะคะทำกระเป๋า เพราะว่าเวลาเราใส่ถ้ามันไม่ใช่ผ้าที่เป็นผ้าของเขาเองนะคะ เวลาเราใส่ใช่ไหมมันก็จะเห็นแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่เรียบร้อยดังนั้นค่ะ เราก็ต้องนำผ้านะคะ แบ่งผ้ามาทำกระเป๋าด้วยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจ ให้ทางร้านของเราตัดให้นะคะ คุณลูกค้ารอบเอวเท่าไหร่นะคะ ความยาวของกระโปรงคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยรวมไปถึงผืนนี้ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายดักแด้สีดำผ้าฝ้ายดัก